สิ่งหนึ่งก็คือว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องของ demand ในประเทศพอมีข่าวร้ายเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยตลาดน่าจะมีการปรับตัว นะครับจากจากช่วงจนกระทั่งถึงหลังเลือกตั้งไปแล้วจนกระทั่งเลือกตั้งไปแล้วทุกอย่างเคลียร์เนี่ยอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในปลายปีอีกทีคือเรามองสั้นๆนี่ขึ้นก่อน
ค่ะ
แล้วก็จะมีการปรับตัว
แสดงว่าอย่างอย่างคุณ
ก่อนที่จะวิ่งขึ้นอีกทีหนึ่ง
อย่างของคุณชันชัยมองไปจนถึงสิ้น quarter ที่สามเนี่ยน่าจะลงไปต่ำถึงหกร้อยจุด
เราเราไม่คิดว่านะครับเพราะเราเราคิดว่า
ของเราเนี่ย ไม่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 คิดว่าถึงขนาดนั้น
ที่ทางวิวของทาง เค จี ไอ เนี่ยมอง
ค่ะ
downside อยู่ที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบถึงหกร้อยห้าสิบนี่คือข่าวร้ายออกมาเต็มที่
อื ม ค่ะ
นะฮะคือเขามองในแง่ในแง่ของ ถ้าถึงตรงนั้นเนี่ยเราจะแนะนำให้ลูกค้าซื้อนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้กลยุทธ์เราก็เหมือนกันว่าถ้าเกิดเป็นระยะสั้นๆสำหรับนักลงทุน
ค่ะ ค่ะ
future ที่เราแนะนำอยู่ตอนนี้คือถ้านักลงทุนระยะยาวเราเชื่อว่า upside ไปได้ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบในช่วงปลายปียาวนี่คือแค่ประมาณหกเดือนนะฮะไม่ได้ยาวมากถ้าเป็นคนที่จะถือหุ้นอยู่แล้วยังไงฉันก็ถือยังไงฉันไม่ขายหุ้นอาจจะให้สวิตช์ออกจากหุ้นมาซื้อ
อือหือ อืม
future เก็บไว้นะครับเพราะมันได้ discount ถือไปยาวๆระหว่างนี้ไม่สนใจแต่แน่นอนต้องเตรียมเงินเรื่องถ้ากรณีมันลงมาก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าตลาดน่าจะขึ้นได้ในสักซึ่งปีหน้าเนี่ยมันน่าจะขึ้นต่อซึ่งตอนนั้นพอไปครบกำหนดอายุ future มันมีอายุก็ไป
ค่ะ
roll ต่อไปเพราะต้นทุนการซื้อขาย
ค่ะ
future ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วก็ถูกกว่าหุ้นพอสมควร
ค่ะแต่คุณธนวัฒน์พูดน่าสนใจนะคะที่บอกว่าในช่วงระหว่างนี้เนี่ยที่บอกว่ามันจะมีการเหวี่ยงกันหกร้อยเจ็ดสิบถึงหกร้อยยี่สิบแนะนำให้ถอนการลงทุนเจ็ดร้อยยี่สิบ
นะครับในแง่ของการ roll ถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ ไม่ใช่แนะนำให้ถอนการลงทุนฮะสำหรับนักลงทุน futures เนี่ยตอนนี้ระยะสั้น week หน้าเนี่ยเราเชื่อว่าตลาดน่าจะ
ค่ะ
sideway up
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับก็ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากคือเรามองว่า position น่า take long มากกว่า take short
ค่ะอืม
เพราะดูจากเรื่องของ money flow ที่เข้ามา
อือหือ
ดูเรื่องของเจ้าตัว discount ที่มันกลับมาเข้าใกล้ศูนย์นะครับในลักษณะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าตลาดน่าจะขึ้นไปนิดหนึ่งแต่พอขึ้นไปถึง
ค่ะ ถึงร้อยถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ
ถ้าเป็น index นี่อยู่แถวๆเจ็ดร้อยสิบกว่าจนถึง
ใกล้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 ๆค่ะ
เจ็ดร้อยยี่สิบนะถ้านับเซตแล้วกันนะฮะแต่เพราะ SET Future มันก็จะเปรียบเทียบกันไปในสัดส่วนถ้ามองเซตก็เป็น
ค่ะธนาเสร็จ ใช่ค่ะ
เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วน่าจะมีการแถวๆนั้นเนี่ยเริ่มนักลงทุนจะเริ่มไม่มั่นใจจะเริ่มมีการ
ค่ะ
take profit ก็ขึ้นกับ news ที่จะเข้ามาแล้วนะครับถ้าทุกอย่างยังเงียบอยู่มันก็อาจจะ
อื ม
step ขึ้นแต่ขึ้นช้าหน่อย
อือหือ
นะครับแต่ถ้าเกิดมันมีข่าวร้ายขึ้นมาเมื่อไหร่ซึ่งเราเชื่อว่า ต้องบอกว่ามีข่าวในทิศทางที่ไม่ smooth เข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยตลาดน่าจะมีการปรับตัวเพราะ earning ออกมาใน quarter สองคิดว่าไม่ค่อยจะดี
ใช่แล้วก็จะทยอยออกมาหมดแล้วรับข่าวไปหมดแล้ว
นะครับมัน drop ลงมาเยอะ จะช่วงนั้นก็ทยอยรับข่าวไปหมดแล้วเพียงแต่ช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับ
ค่ะ
earning ออกมาไม่ดีไม่เป็นไรเพราะคนยังรู้สึกเออการเมืองมาดูค่อนข้างผ่อนคลาย
ค่ะ
เม็ดเงินลงทุนต่างประเทศก็เข้ามาเพราะว่าถ้าเกิดคุยในแง่ของเม็ดเงินลงทุนต่างประเทศเนี่ยมันเป็นลักษณะของเจ้าตัว asset allocation
ค่ะ
เขาไม่ค่อยได้ดู performance เท่าไหร่เท่าที่เราดูตอนนี้นะฮะ
อืม
คือ earning เนี่ยเป็นปัจจัยรองเงินเขาต้องลงทุนมีคนเคยถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดหุ้นมันไม่ดีเนี่ยเขาจะลงทุนเหรอปัจจัยพื้นฐานไม่ดีจะลงทุนเหรอมันเหมือนกับว่า risk profile เขารับได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพราะเม็ดเงินที่เขาจะต้อง allocate เนี่ยความเสี่ยงปัจจัยความเสี่ยงของโลกมันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นด้วยความเสี่ยงเมืองไทยที่มันไม่ดีที่มันไม่ที่มันดีมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเนี่ยเขารับได้เงินเขาก็ยัง allocate มาอยู่ดี นะฮะอันนี้อันนี้จะเป็นวิวในแง่ของเรา
อืม
ซึ่งเมื่อกี้เสริมนิดนึงนะครับพอทีนี้เนี่ยคำถามที่บอกว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ยมันต้องติดตามเจ้าตัวฟิวเจอร์หรือเปล่า
ใช
นะครับ
่
เพราะจริง ๆ หลาย ๆ คนเนี่ยไปมองว่าฟิวเจอร์เป็นตราสารเพื่อการลงทุน
ค่ะ
นะครับ derivative ทุกชนิดนะฮะอนุพันธ์ทุกชนิดเนี่ยเราไม่เคยมองเราอย่ามองมันว่าเป็นตราสารเพื่อการลงทุนนะฮะมันเป็นเครื่องมือที่ประกอบการลงทุน นั่นคือหัวใจหลักของเราที่เรามองมาเสมอนะครับแปลว่ามันเป็นเครื่องมือมันไม่ใช่ตราสารไม่ใช่สินค้าที่ซื้อแล้วถือ
แต่ทุกคนจะมองว่าเป็นสินค้าที่ลงทุน
คือถ้ามองเป็นตราสารเพื่อการลงทุนมองเป็นสินค้าคือเราซื้อแล้วเก็บไว้เลยมันเป็นทรัพย์สินของเรา
อ่าฮะ
เจ้าตัวอนุพันธ์มันไม่ใช่
อืม
มันเป็นเครื่องมือที่ใช้ประกอบกับทรัพย์สินของเรา
ค่ะ
เรามีทรัพย์สินอยู่ เป็นเงิน
ค่ะ
เป็นหุ้น เป็นพันธบัตรหรืออะไรก็ตาม เราใช้ฟิวเจอร์สมาเพื่อปรับ risk profile ของมัน นั่นคือหัวใจหลักของเจ้าตัวอนุพันธ์ทั้งหมด
อืม
ทีนี้ถามว่า เอ๊ะ แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยช่วงสั้นมันผันผวนค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ
เรามีวิธีอะไรไหม ด้วยเหตุผลที่ทุกคนก็รู้ว่าฟิวเจอร์มันผันผวนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถามว่านักลงทุนต่างประเทศเนี่ย เอ้ยโทษทีนักลงทุนนักธุรกิจจะลงทุนได้ไหม เขาลงทุนได้นะครับทำไงเขามีออเดอร์ที่เรียกว่าเราก็ต้องใช้เครื่องมือของฟิวเจอร์ที่มีพวก
ค่ะ
stop order ทั้งหลาย
อืม
นะครับ วันนี้เขาอาจจะ take position
ค่ะ
รู้ว่าเดี๋ยวจะมีข่าวออก ดีขึ้นไม่ดีอาจจะทรงทรงตัวหรือลงนิดหน่อย เขาสามารถตั้ง stop order ได้ทั้งสองขานะครับ ถ้ามัน rally ไป realize gain ออกมา ถ้ามันตกลงมา stop loss นะครับ ลักษณะคำสั่งอย่างนี้เนี่ยเครื่องมือที่ช่วยในการส่งคำสั่งพวกนี้เนี่ยบางครั้งเขาไม่ต้องเฝ้า วิเคราะห์เสร็จ แล้วก็ส่งคำสั่งเข้าไปในลักษณะของ stop order เนี่ยถึงเวลาปั๊บปล่อยให้ตลาดมันทำหน้าที่ของมัน
อืม
นะครับว่าถ้าเกิดราคามันขึ้นมาก็ realize gain ให้เขา ถ้าตลาดมันลงมา
ค่ะ
stop ข่าวไปในทิศทางที่ผิดก็ stop loss พวกลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้นักลงทุนอาจจะวิเคราะห์ให้ดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่งคำสั่งให้เจ้าหน้าที่การตลาด
ค่ะ
เขาส่งคำสั่งไปให้ ก็สามารถช่วยเพิ่มในการซื้อขายได้ไม่ต้องไม่ต้องเฝ้าเต็มที่
ขอเรียกว่าจัดประเภทของแต่ละท่านใช่ไหมคะว่าจะจะเป็นนักลงทุนประเภทไหน
แล้วก็
ค่ะ
ใช้เครื่องมือที่ฟิวเจอร์มันมีเนี่ยนะฮะในเรื่องของ Margin ป้องกันความเสี่ยง
อืมค่ะ
ในเรื่องของคำสั่งที่เรียกว่าคำสั่ง stop order คือเซตให้ส่งคำสั่งเมื่อราคาลงมาถึงระดับนี้ หรือขึ้นไปถึงระดับนี้
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่นักลงทุนเอามาใช้ช่วยในการประกอบการเฝ้าตลาด
ค่ะ
ไม่ต้องเฝ้าตลาดก็ช่วยได้
ค่ะ
นะฮะ
ฟังฟังจากทั้งสองท่านแล้วคล้ายๆว่าดัชนีหุ้นจะค่อนข้างผันผวนนะคะถ้าในระยะสั้นเนี่ยไปจนถึงประมาณก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะคุณสุภวัฒน์คะดูจากความผันผวนตรงนี้เนี่ยคุณสุภวัฒน์มองว่าในเฉลี่ยแต่ละวันเนี่ยมันจะไปเท่าๆกับช่วงที่ผ่านมาไหมคะวันหนึ่งห้าถึงสิบจุดอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามันอาจจะมีมากกว่านี้เพราะว่าอย่างที่คุณชาญชัยมองไว้ต่ำสุดเนี่ยหกร้อยจุดแล้วก็เซ็ตห้าสิบเนี่ยสี่ร้อยจุดนะคะ เค จี ไอ นี่หกร้อยเจ็ดสิบจุดแล้วก็อันนี้ต่ำสุดนะคะแต่ว่าเซ็ตห้าสิบเนี่ยประมาณสักสี่ร้อยแปดสิบจุดนะคะที่มองเอาไว้ต่ำสุดใช่ไหมคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่านะคะ
คือจริงๆแล้วที่ผ่านมานี่ก็ที่ที่คุณชาญชัยพูดก็คือเฉลี่ยคือห้าถึงสิบนะครับต่อวัน
ค่ะใช่
บางวันมันอาจจะเคลื่อนนิดเดียวนะฮะแทบจะไม่กี่จุดเลยก็มี
ค่ะ
แต่บางวันเป็น
ค่ะ
สิบห้า สิบหก
ใช่ค่ะ
จุดก็มีนะครับผมคิดว่าในช่วงนี้ก่อนการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
ก็ก็คงเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างที่จะเป็น เท่าเท่าเดิมนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอะช่วงนี้ผมก็ดูเป็นแนวแนวขึ้นเหมือนกันทางเราดูในแนวขึ้น
อือหือ ค่ะ
เพราะว่า หนึ่งเนี่ยไอการไหลของ flow ของ money อย่างที่ที่ว่าคุณธนรัตน์พูดเนี่ยนะครับก็คือเป็น flow money ที่เข้ามาจากต่างประเทศ
ค่ะ
ตอนนี้ผมทราบคือกองทุนต่างประเทศพวก hedge fund ต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะมาคาดการณ์นะครับ เนื่องจากว่าเราจะมีการเลือกตั้งนะฮะเขาคิดว่าถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีความแน่ชัดในเรื่องการเมืองเกิดขึ้นมานะครับเขาถึงคิดว่าเขาก็เลย bet ตลาดว่านะฮะว่าตลาดน่าจะไปได้
ค่ะ
เพราะตลาดของเราเนี่ยตามปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ยถึงแม้ว่า earnings ครึ่งปีหลังนี่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้ว พี อี เรายังต่ำอยู่นะครับเราอยู่ที่ประมาณ
อืม
เจ็ดแปด
ใช่ค่ะเจ็ดแปดเท่า
นะครับซึ่งถ้า พี อี ธรรมดาแล้วอยู่ที่สักประมาณ เก้าสิบ ก็ไม่น่าจะก็ก็น่าจะดูได้ ซึ่งตรงนั้นก็ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าตลาดเราไป เจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับที่จริงเราก็ดูว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น fully value สำหรับช่วงนี้นะครับ
อันนี้คือจะระยะสั้นๆช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ช่วงก่อนเลือกตั้งสามเดือน
ครับในใน
สักสามเดือน
ในช่วงนี้ผมก็คิดว่ามันมีความผันผวนอย่างที่ว่านะครับเจ็ดร้อยยี่สิบ
สักสามเดือน
ก็เป็นตัวเลขที่เราดูอยู่เหมือนกันนะครับว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่ดัชนีที่ค่อนข้างจะเหมาะสมในช่วงนี้นะฮะก่อนที่
อ่าค่ะ ค่ะ
ภาพทางด้านการเมืองมันชัดชัดเจนขึ้นหรือไม่นะครับ ถ้ามันชัดเจนขึ้นแล้วเนี่ยนะครับมันน่าที่จะไปตรงที่เจ็ดร้อยแปดสิบอย่างที่เราดูเหมือนกันนะครับก็คือแนวโน้มระยะขึ้นแต่ในช่วงนี้นะครับผมก็เห็นด้วยคุณชาญชัยนิดหนึ่งนะครับว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะระหว่างนี้ถ้ามันมีข่าวไม่ดีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วดูท่าทางว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะอาจจะไม่มีหรือ เลือกตั้งแล้วก็ยังจะมีปัญหาอยู่นะครับเป็นไปได้นะครับที่เจ็ดร้อยยี่สิบนั่นนะฮะมันอาจจะเห็นแป๊บเดียวหรือมันอาจจะไม่เห็นเลยนะครับ
ค่ะ แตะแตะแล้วลง
เราจะลดลงมานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงผมถึงบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น่าสนใจนะฮะสำหรับการลงทุนนะในตลาด
ค่ะ
TFEX นี่นะครับเพราะว่า เราเล่นได้สองทางนะครับถ้าเราคาดการไปว่าสมมติเราเราจะซื้อหุ้นตอนนี้เราคิดว่ามันไปได้เนี่ยเราซื้อไปปุ๊บเนี่ยถ้ามันกลับตัวลงมานี่เราลำบากใจเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราซื้อ
อืม
future ไว้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราเราคาดการถูกเราก็สบายแต่ถ้าผิดปุ๊บเรารีบ
ค่ะ
cut loss ไปแล้วก็กลับอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
ยัง take profit อีกทางหนึ่งได้นะฮะเอากำไรคืนได้ในการ
ค่ะ
short ไปนะครับเมื่อมันลงมา
ค่ะ ถ้าพูดถึงความคุ้มนะคะก็คือเรื่องของผลตอบแทนที่จะได้ในระหว่างที่ดัชนีมันจะวิ่งเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยอาจจะลงมาได้ประมาณสักเอ่อหกร้อยห้าสิบจุดแล้วกันดิฉันเอาเป็นกลางๆนะคะไม่ต่ำไปมากนะคะแล้วก็วิ่งขึ้นไปประมาณเจ็ดร้อยกว่าอย่างเงี้ยกับการที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดอนุพันธ์เนี่ยกับลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยลองเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยอะไรมันน่าสนใจกว่ากันคะ
เอ่อถ้าสมมุติว่า ท่านเป็นลงทุนจริงๆแล้วตลาดอนุพันธ์มันน่าน่าสนใจอยู่แล้วมากกว่าแต่ก็ต้องใช้เรียกว่าต้องต้องต้องเหนื่อยกว่านิดนึงนะครับก็คือต้องสังเกตนิดนึงนะครับแต่สำหรับหุ้นเนี่ยท่านที่คิดว่ามันไปไกลแน่ลงทุนระยะยาวแน่เนี่ยแล้วแล้วแล้วฮะแล้วมีแล้วมีมีสตางค์อยู่แล้วมีทุนที่จะลงอยู่แล้วนะผมคิดว่าลงทุนหุ้นมันมันสบายกว่าเยอะนะครับ
ค่ะ อันนั้นเป็นต้องเป็นรายตัวด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านมีเวลาและท่านคิดว่าท่านมี
ค่ะ
ไม่ต้องการจะลงทุนมากตรงนี้นะครับมีความตั้งใจที่กล้าที่จะเสี่ยงหน่อยหนึ่งนะผมว่ามานั่งใช้เวลากับอนุพันธ์เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับ
อือฮึ
ผมถึงเห็นว่านักลงทุนรายย่อยหรือรายใหญ่ก็ตามซึ่ง อาจจะลงทุนในหุ้นแล้วตอนนี้ยังไม่อยากจะทำอะไรนะครับก็ก็ลองมาศึกษาแล้วใช้ตลาดนี้เป็นกลไกอย่างที่อย่างที่คุณธนวัฒน์ว่านะฮะกลไกในการลงทุนอีกการหนึ่งนะฮะที่ช่วย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับเพื่อจะทำประโยชน์ในช่วงนี้ได้นะครับ
ค่ะแต่ทีนี้เวลาที่เข้าไปซื้อขายเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะไหมคะ
เอ่ออันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับผมผมก็ยังเห็นว่าถ้ามีโอกาสนะครับเราเอ่อเนื่องจากว่าตอนนี้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันห้าร้อยบาทต่อครั้งนะครับก็ไปกลับก็พันบาท
ค่ะ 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 ค่ะ
พันบาทตาม step ที่เราซื้อก็คือสิบจุด นะครับก็คือสิบ สิบ สิบ tick นะฮะโทษทีสิบ tick ซึ่งซึ่งค่อนข้างจะสูงนี่ยังไม่รวม
อือฮึ
แวต นะถ้ารวม แวต แล้วสิบ tick ก็ไม่มีกำไรยังขาดทุนอยู่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ยทำให้ค่อนข้างที่จะ นักลงทุนที่ลงทุนระยะสั้นเนี่ยจะดูว่าโอ้โหมันเข้าออกยากนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องสิบ tick เนี่ยกว่าจะได้คืน กับหุ้นนี่ประมาณมันประมาณสักแค่สาม tick ใช่ไหม สาม tick ก็โอเคแล้วนะครับ
ค่ะใช่
ตรงนี้มันสิบ tick เพราะฉะนั้น โอกาสก็คือว่าผมคิดว่าเป็นไปได้ถ้าจะให้มันมี volume มากขึ้นนักลงทุนรายย่อยนี่ไม่เสียเปรียบนักลงทุนสถาบันนะครับก็คือ เป็นไปได้ถ้าเกิดลดค่าคอมมิชชั่นบ้างหรือไม่อาจจะเพิ่ม tick size หน่อยให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับก็จะทำให้มัน ในการลงทุนเนี่ยมันจะจะทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็
ค่ะ
โอกาสที่จะ ทำกำไรได้เนี่ยนะฮะโดยที่เข้าออกเร็วแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องเกี่ยวกับขาดทุนมากนะฮะก็คือมี
ค่ะ
discipline ในการออกจากหุ้นเนี่ยนะจากจากซื้อสินค้าล่วงหน้าเนี่ยนะฮะ ก็ก็จะเกิดขึ้นมากขึ้น volume มันจะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ผมเชื่อว่า
อือฮึ
ตอนนั้นแหละนะฮะอย่างที่ทุกคนก็เห็นว่าสถาบันนะครับแล้วก็ต่างชาตินี่น่าจะเข้ามาได้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มความคล่องสภาพคล่องแล้วก็เพิ่มความเป็นเป็นการคาดการณ์ที่น่าจะถูกต้องมากกว่านะฮะยิ่งมี volume มามากขึ้นนะฮะ future จะยิ่งเป็นตัวชี้นำนะครับ ว่าตลาดจริงควรจะไปในทิศทางไหนมากกว่านะฮะเป็นเป็นจริงมากที่สุดนะครับ
อืม อืมค่ะคุณชันชัยล่ะคะอยากจะฝากอะไรไหมคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาลงทุนในตลาดอนุพันธ์โดยเฉพาะที่คุณสุภวัฒน์บอกว่าเรื่องของค่าคอมมิชชั่นเนี่ยดูเหมือนว่ายังแพงอยู่ คือยังสูงอยู่สำหรับนักลงทุน จริงๆมีนักลงทุนบ่นมาบ้างไหมคะ
เอ่อ ผมยังไม่ได้ยินโดยส่วนตัวนะครับแต่ว่าจริงๆ
ค่ะ
ถ้าอย่างที่ผมเรียนก็คือคนที่เล่นสั้นมากนะครับต้นทุนก็คือคอมมิชชั่นก็คงเป็นปัจจัยหลักนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในขณะนี้เองเนี่ยตลาดเนี่ย ผมคิดว่ามัน เทรนด์มันคงจะลดลงแน่ๆถ้าไปกับปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อือฮึ ค่ะ
คืออย่างไรก็แล้วแต่เรื่องคอมมิชชั่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลายฝ่าย เช่นโบรกเกอร์ต้องอยู่ได้ ลูกค้าก็ต้องมีกำไรนะครับ ในเมื่อ volume ไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยคอมมิชชั่นเทรนด์มันก็คงจะลดลงนะครับ
ค่ะ
คงอาจจะต้องดูตลาดอีกสักระยะหนึ่งนะครับ อันนี้คงเป็นเรื่องเรื่องของค่าใช้จ่ายในการซื้อขายอันนี้
ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่า ผมอาจจะเสริมนิดนึงนะครับ คือในแง่ของ tick size ใน Index Future นั้นเนี่ยมันอาจจะมีนัยยะที่แตกต่างจาก spread ในการซื้อขายหุ้น
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเหตุผลมันคงคงคง มาต่างกัน ผมว่า tick size ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเขาต้องการที่จะ represent index ให้ จุดเล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ให้มากที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นการ ซื้อขาย แต่ละ tick size ที่ผ่านไปเนี่ยมันไม่ได้มี volume หนึ่ง spread มีหุ้นเป็นล้านหุ้นกว่ามันจะข้ามไปได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้น tick size ตัวนี้เนี่ย ผมคิดว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคมาก แต่ว่าความแกว่งของตลาดต่างหากที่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 จะเป็นคุณหรือโทษต่อการลงทุนใน
ค่ะ
Index Future นะครับ
ค่ะ และที่ผ่านมาการแกว่งของตลาดนี่แรงไหมคะ
ผมผมคิดว่าในขณะนี้ผมถือว่าพอเพียงที่จะสามารถทำกำไรได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าตลาดเราแกว่งวันละหนึ่งหรือสองจุดเนี่ยอาจจะทำการค้าขายลำบากมากสำหรับคนที่ที่จะเล่น
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าที่ผ่านมาในตลาด ถ้านับจาก low to high เนี่ยนะครับไม่ได้เฉพาะ index ที่เปลี่ยนแปลงในวันเนี่ย low to high เนี่ยผมคิดว่ากว้างพอที่จะสามารถทำกำไรได้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่การทำกำไรระยะสั้นนี่ต้องฝีมือจริงๆนะครับคือต้องทิศทางต้องถูกต้องนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณชันชัยพอจะคาดคะเนได้ไหมคะว่าถ้าใครเนี่ยเข้ามาลงทุนในตลาด TFEX เนี่ยตลาดอนุพันธ์เนี่ยอย่างถ้าเราลงในในตลาดหุ้นเนี่ยเขาก็จะคิดกันเป็นเปอร์เซ็นต์ปีหนึ่งประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยในบางปีที่ตลาด SET Index มันติดลบอย่างเงี้ยก็ถือว่าชนะแล้วและอย่างลงทุนใน TFEX เนี่ยมันสามารถบอกได้แบบนั้นไหมคะคาดการณ์ได้แบบนั้นไหมคะ
โอ้คำถามผมเข้าใจฮะแต่ตอบยากมาก <laughs> จริงๆผมผมคิดว่า สำหรับที่เป็น อย่างที่คุณธนเรียนมันเป็น เราเราเรากำลังเทรดกับทิศทางของตลาดนะครับ
ค่ะ
จริงๆเราไม่มี underlying asset เราไม่มีเราไม่ได้หวังว่าผลประกอบการมันจะดีขึ้นไป
แต่เราตั้งเป้าได้ไหมคะตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะได้สักอ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยปีหนึ่งอะแล้วไอการที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นมันมีวิธีการไหมคะ
นะครับ โอ้ตอบยากครับผมผมไม่รู้ว่าคนอาจจะช่วยตอบ แต่ผมว่าเป็นคำถามที่ตอบยาก คือเราตั้งเป้าได้ แต่ผมคิดว่า หลักใหญ่ของการก่อนจะลงทุนใน Index Future เนี่ยที่ผมอยากจะย้ำก็คือต้องทำความเข้าใจมันก่อน
ค่ะ อือหือ อืม
นะครับกลไกในการซื้อขายมันเป็นอย่างไร
ค่ะ
Margin Call Margin การวาง Margin หรือ Call Margin เป็นอย่างไร
ค่ะ
อันนี้เนี่ยต้องกติกาต้องให้ให้ให้แน่ใจก่อน แล้วก็ตัดสินใจว่าเราอยากจะเป็นนักลงทุนแบบไหน เราก็ต้อง strict on แบบนั้นนะครับผมคิดว่าเราอาจจะเป็น
อืม
winner ได้นะครับ
ค่ะเพราะว่าอันนี้เวลาที่จะไปเข้าไปลงทุนในตลาดไหนใช่ไหมคุณธนวัฒน์เราก็ต้องมีเป้าหมายของเรานะคะว่าเราไปลงทุนนี่แหละเราคิดว่าปีหนึ่งเนี่ยเราอยากจะได้กำไรสักกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้มันสามารถตั้งได้มันไปถึงไหมคะ
ฮะ คือคือต้องบอกอย่างนี้นะครับทฤษฎีเราเราเรียนทฤษฎีการเงินมาทุกคนใช่ไหมฮะ risk กับ return มันไปคู่กัน high risk high expected return นะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้ว high risk no return ก็ได้นะฮะหรือ negative return อะไรนะเราเจอกันบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเป้าหมายคืออะไร เป้าหมายก็คือ return ที่เราคาด
ใช่ค่ะ
มันก็ขึ้นตรงกับเจ้าตัวความเสี่ยงที่เรารับได้ ปกติแล้วเมื่อกี้ผมพูดเสมอนะครับ เวลาที่ผมพูดอธิบายให้นักลงทุนฟังเนี่ยว่าเจ้าตัวอนุพันธ์หรือเจ้าตัว futures เนี่ยมันไม่ได้เป็นเครื่องมือ ไม่โทษทีมันไม่ได้เป็นตราสารเพื่อการลงทุน
อืม
ดังนั้นโดยตัวมันเองเนี่ยเขาไม่ค่อยเอามาใช้เพื่อจะคาดเดาว่าได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ เขาใช้ประกอบมันเป็นเครื่องมือ เพราะฉะนั้นมันใช้ประกอบกับมูลค่าเงินลงทุน
ค่ะ
ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บ เจ้าตัวนี้แหละที่ถามว่า set return ได้เท่าไหร่คำตอบคือเซตได้นะครับ แต่แน่นอนมันก็ต้องทำให้
อือฮึ
risk มากด้วย เช่นนะครับ ถ้าเกิดเราฝากธนาคารตอนนี้ หนึ่ง ปี
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าฝากพวกกองทุนรวมสมมุตินะครับ
ใช่
โดยประมาณเอากลมๆก็
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอนถ้าเราหวัง สิบ มันก็ไม่แน่นอนว่าจะได้ ถ้าห้าที่ห้าแน่ๆ ถูกไหมครับ ฝากธนาคาร ถ้าเกิดบอกเราหวัง สิบ มันอาจจะกำไร สิบ หรืออาจจะเท่าทุน ศูนย์ ค่าเฉลี่ยออกมาที่ ห้า ก็เป็นไปได้คิดกันง่ายๆ
ค่ะ
ถ้าเราหวัง ยี่สิบ แน่นอนมันอาจจะกำไร ยี่สิบ หรือลบ สิบห้า หรือลบ สิบ อะไรลบ สิบ โทษทีลบ สิบ เพื่อเฉลี่ยออกมา ห้า นั่นก็คือความหมายในแง่ของ risk return เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของการลงทุนทุกอย่างเนี่ยขั้นที่หนึ่งเราต้องตอบไปได้ก่อนว่าเราอยากได้อะไร เราอยากได้ ยี่สิบ เราตั้ง target ยี่สิบ ได้ไหมได้
ค่ะ
นะครับ แต่แน่นอนพอเป็นได้ ยี่สิบ ปั๊บกลยุทธ์ที่ใช้มันจะต้องมากขึ้นนะครับ แทนที่เราจะซื้ออย่างเดียวหรือขายอย่างเดียวเหมือนกับตราสารหนี้หรือว่าเหมือนกับการซื้อขายหุ้น เราจะต้องเริ่มเพิ่มผลตอบแทนโดยการอาจจะ short ในบางครั้ง
อืม
เพราะถ้าหุ้นขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เราถือขา long อย่างเดียวยังไงเราก็หนีไม่พ้น สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราอยากได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำยังไง แปลว่าในช่วงที่ตลาดปรับลงเราต้อง short
อือฮึ
ในช่วงที่ตลาดปรับขึ้นเราต้อง long นะครับ เพราะฉะนั้น return มันก็จะสามารถเพิ่มขึ้นได้จากสิ่งที่มันควรจะเป็น เช่นถ้าเป็นหุ้นมัน สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในลักษณะนั้น อันนี้ก็คือความแตกต่างของสิ่งที่เขาเรียกกันว่า hedge fund กับเจ้าตัว mutual fund นะครับที่เราบอกเสมอๆกันว่าเอ๊ะ
อืม
hedge fund เนี่ยมันคือกองทุนประกันความเสี่ยง แต่ทำไมเนี่ยเสี่ยงเหลือเกิน
ค่ะ
นะครับเพราะจริงๆแล้ว hedge fund เนี่ย concept ของเขาคือเขาป้องกันความเสี่ยงอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาไป take ความเสี่ยงเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ปกติความเสี่ยงที่ hedge fund ป้องกันก็คือมักจะเป็นเรื่องของ market risk เช่นเขา short หุ้นตัวหนึ่งแล้วก็ไปซื้อหุ้นอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
short future ตัวหนึ่งไปซื้อ future อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะครับโดยที่ underlying ตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้น effect จากเจ้าตัวสินทรัพย์อ้างอิงมันขึ้นหรือลงมัน cancel กันหมด
ค่ะ
เหลือแต่ไอ้เจ้าตัวส่วนต่างที่เขา short กับ long ที่มันเกี่ยวต่างเหมือนหรือแตกต่างกัน เช่นเราคิดว่าหุ้น A จะดีเราซื้อหุ้น A เราคิดว่าหุ้น B จะแย่เรา short หุ้น B ถ้า index ลงถูกไหมครับหุ้น A ก็ลงด้วยนะครับแต่มาลงน้อยกว่า index แต่หุ้น
อืม
B มันลงเพราะเรา short ไว้มันยิ่งลงมากกว่า index เขาได้ สอง ต่อ แต่การที่เขา short กับ long เนี่ยมันเป็น leverage เขาใช้เงินลงทุนนิดเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเขาคาดเดาถูก return บน investment ของเขาจะสูงมากในแง่ของ
ค่ะ
gearing ในแง่ของ leverage เพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับมาคำถามว่าคุณตั้ง return ได้ไหมได้ แต่ถ้าสิ่งที่คุณตั้งคุณก็ต้องปรับกลยุทธ์ ถ้าเราจะถือ future อย่างเดียวนะครับ long future อย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าอีกหน่อยมีสภาพคล่องเพียงพอ อย่างยกตัวอย่างทุกวันนี้อ่ะสมมติเรามีเจ้าตัว retirement fund หรือ long term fund ที่เป็น เซ็ต ห้าสิบ สมมตินะครับว่ามี
ค่ะ
เราได้ tax rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าตอนทุกวันนี้เราซื้อเจ้าตัว future โทษทีเราซื้อ long term fund ที่เป็น เซ็ต ห้าสิบ long term fund นะฮะซื้อไว้ สาม ปีโดยประมาณสมมตินะครับคร่าวๆ สาม ปี เสร็จแล้วเรา short เจ้าตัว future เพื่อ against position สาม ปี return ของคุณก็คือ tax rate ถ้าเกิดคุณ tax rate สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คุณก็ได้ return ใน สาม ปีนั้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ออกมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กว่าๆ โดยที่ไม่มีความเสี่ยง เพราะ future มา settle หมด settle หมด return มัน
อืม
offset กันหมดนะครับ อันนี้เอาคิดคิดแบบง่ายๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือ expected return ของคุณคือ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นกับ tax rate ของคุณที่คุณมี อันเนี้ยแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้มากกว่านั้นมากกว่า
อืม
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โดยประมาณที่คาดหวัง
ค่ะ
อันนี้ต้องเริ่มแหละ ช่วงไหน index ลงอ่ะเราซื้อเพิ่ม
ต้องขยันนิดนึง
future
ใช่
ถ้าช่วงไหน index ขึ้นเอ๊ะเราไป short future เพิ่มดีไหม อะไรลักษณะนั้นนะครับเพื่อให้เพื่อให้มันได้
อืม ค่ะ
return มากขึ้น
มันต้องขึ้นอยู่กับการบริหารของเราด้วยใช่ไหมคะว่าถ้าเราอยากจะได้เป้าหมายแบบนั้น
ใช่มันต้องไปต้องทำงานหนักขึ้นนะครับ อย่างที่คุณสุภวัฒน์พูดบอก
ค่ะ
ถ้าอยากได้ return สูงแน่นอนต้องทำงานหนักขึ้นนะครับ มันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยากให้ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าปกติ สูงกว่าที่จะฝากธนาคาร
ค่ะ
สูงกว่าที่จะซื้อหุ้นพื้นฐานซื้อกองทุนรวมเก็บไว้ นะครับ คุณต้องทำงานหนักขึ้น return ก็จะสูงขึ้น
อืม ค่ะคุณสุภวัฒน์มองตลาดไปจนถึงปลายปีแล้วเนี่ยในฐานะที่มีประสบการณ์เข้าไปลงทุนอยู่ในตลาดอนุพันธ์เนี่ยมีคำแนะนำอะไรไหมคะในเรื่องของการที่จะจัดพอร์ตการลงทุนนะคะ
ครับในกรณีของ นักลงทุนที่ไปลงทุนในตลาดหุ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าจะแบ่งบางส่วนมาลงทุนในตลาด
ค่ะ
TFEX เนี่ยครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้กำไรตามเป้าหมายอย่างที่ที่คุณธนวัฒน์พูดเนี่ยนะครับก็ก็คิดว่าคงจะแบ่งสัดส่วนให้ให้ให้ถูกต้องนะครับมันมีสูตรคำนวณอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายเอาสิบเอาเอาง่ายๆก็ สิบเปอร์เซ็นต์มาลงก็ได้นะครับ ในตลาด TFEX เนี่ยถ้าสมมติจะไปลงทุนประมาณห้าสิบล้านก็ออกมาลงทุนที่นี่ห้าล้านนะครับท่านก็สามารถที่จะ ลงทุนในตลาดนี้ได้ แล้วก็แต่ที่ว่าคือลงทุนตลาดนี้เนี่ยจะมีความเสี่ยงนิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อนข้างจะดูแลใกล้ชิดนะครับเพราะฉะนั้นในในช่วงระหว่างนี้จนถึงสิ้นปีอย่างที่บอกอะ เนื่องจากตลาดจะผันผวนพอสมควรเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่จะเข้ามานะฮะหา ลงทุนแล้วเพื่อจะทำประกันความเสี่ยงด้วยแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็ทำกำไรได้ด้วยเนี่ยนะครับมีเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ จากนี้ไป
จากนี้ไปครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่ลงทุนไปแล้วซื้อเราลงทุนในตลาดตอนดัชนีประมาณหกร้อยสี่สิบ หกร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็ถือถือไปเรื่อยๆได้เพราะว่าถ้าเกิดเป้าหมายในปลายปีเนี่ย
ค่ะ อืมเจ็ดร้อยกว่า
ถึงเจ็ดร้อยหกสิบ เจ็ดร้อยแปดสิบเนี่ยนะครับท่านก็ได้กำไรตรงนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ในระหว่างทางเนี่ยนะครับตลาดมันก็มันเวลาขึ้นมันก็เป็นลูกคลื่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสามารถจะทำกำไรได้ในช่วงลูกคลื่นตรงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าที่จะ
ค่ะ ค่ะ
มีส่วน portfolio ที่เหลือไว้เนี่ยนะฮะ
อืม
มาลงทุนตรงนี้บ้างก็ได้นะครับถ้าท่านมีเวลาแต่ถ้าท่านไม่มีเวลาก็
ค่ะ
let profit run ไปก่อนในเรื่องหุ้นก็ได้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมพูดส่วนมากวันนี้เนี่ยผมเน้นในเรื่องเกี่ยวกับนักลงทุนระยะสั้นแล้วนักลงทุนที่สนใจที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดนี้โดยตรงเลยนะครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่จะมาทำ ตลาดนี้เป็น hedging instrument นะฮะหรือจะทำเป็น arbitrage เนี่ยนะครับยังไม่ค่อยเข้ามาหรอกตอนนี้นะครับแล้วก็ใช้น้อยมากแต่ผมอยากให้คนที่มาลงทุนตลาดตอนตอนนี้ก็คือคนที่ตั้งใจที่จะมาใช้ตลาดนี้จริงๆในการทำกำไรนะครับจะได้ฝึกฝนตัวเองแล้วดูซิว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่เหมาะไหมนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนในตลาดหุ้นเดิมแล้วเนี่ยที่เป็น day trader เนี่ยนะครับมาลงทุนตลาดนี้น่าจะดีกว่านะครับ
ค่ะ
เพราะพวกนี้เนี่ยพวกที่เป็น day trader อยู่แล้วเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องดูแลข้อมูลแล้วก็เฝ้าหุ้นตลอดเวลาอยู่แล้ว
อยู่แล้วใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ครับแล้วก็เขาเนี่ยจะได้เปรียบตอนที่ตลาดขึ้นเนี่ยทุกคนทำกำไรได้หมดนะครับ
ค่ะ
แต่ในช่วงตลาดลงเนี่ยจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับตลาดนี้นี่ท่านทำได้ตลอดนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วผมก็อยากจะให้ แนะนำว่านักลงทุนที่มาลงทุนตลาดนี้ก็คือพูดง่ายว่า concentrate ตลาดนี้เลยนะฮะเป็นอย่างที่ต่างชาติเขาเรียกว่าเป็น flow trader นะฮะหรือเป็น directional trading เนี่ยนะฮะก็คือเน้นไม่ต้องไปสนใจเรื่องเกี่ยวกับตัวลงทุนทางด้านอื่นเลยนะฮะลงทุนสนใจในการลงทุนในตลาดนี้อย่างเดียวนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ทำกำไรจากการ เก็งกำไรทิศทางของตลาดนะฮะจากข้อมูลนะฮะพื้นฐานแล้วก็เทคนิคด้วยนะครับช่วยเขาในการลงทุนตรงนี้นะครับแล้วก็มี
ค่ะ
มีมีระเบียบในการลงทุนนะครับมีกลยุทธ์ที่ดีนะครับ
อือฮึ
ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าคนมาทำตรงนี้ก็คือเอา portfolio ของตัวเองทั้งหมดมาลงทุนตรงนี้นะครับแต่ว่าลงทุนทั้งหมดแต่หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเอาลงหมดทันทีเลยนะครับก็คือสมมติว่ามีร้อย ร้อยล้านเนี่ยนะครับท่านลงทุนสักยี่สักสิบล้านก็พอ นะครับมีร้อยล้านเผื่อไว้หน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ลองดูสิครับผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยถ้าท่านลงทุนได้ดีแล้วเนี่ย ท่านอาจจะสมมติว่าท่านตั้งเป้าไว้ว่าจะอยากได้กำไรสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเผลอๆท่านเทรดสักประมาณสัก สาม สอง สามเดือนท่านก็ได้แล้วก็อาจจะหยุดพักได้แล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ถ้ามีทั้งห้าแสนนี่ลงทุนสักเท่าไหร่ดีคะ
ลงทุนสักห้าแสนผมว่าลงทุนสักซื้อสักอย่างมากสัก สามสี่ สัญญาก็พอครับ
อืมค่ะเอาละค่ะท่านใดมีคำถามไหมคะ
นะครับ
มีคำถามไหมคะยกมือได้เลยนะคะเพื่อนๆจะได้ฟังด้วยค่ะดีค่ะ ช่วยกันถามมีไหมคะ ไม่มีเลยเหรอคะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดิฉันอ่านคำถามนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะคำถามที่ส่งขึ้นมานะคะก็ถามว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมีโอกาสที่จะลดลงหรือเปล่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับใครขึ้นอยู่กับชมรมหรือเปล่าคะที่จะคุยกันเองหรือเปล่าคะ
ครับก็คง ขณะนี้จริงๆเราก็ set up เป็น ชมรมนะครับซึ่งคงจะพัฒนาไปเป็นสมาคม
ค่ะ
ผู้ค้าตราสารอนุพันธ์นะครับ ก็จะเป็นผู้ดูแลร่วมไปกับตลาดนะครับว่าความเหมาะสมเป็นเป็นยังไง นะครับผมคิดว่าอัตราค่าคอมมิชชั่นก็คง โดยธรรมชาติมีแนวโน้มที่จะลดลงเมื่อปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
แต่ในขณะนี้คงคิดว่า ทุกคนก็คงจะประคองตัวก็คือโบรกเกอร์เองก็ volume อย่างนี้หรือ volume ที่ ห้าพัน ล้านเนี่ยก็ยังยังปริ่มๆอยู่นะฮะในแต่ละแต่ละรายคงอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ให้โบรกเกอร์เขาได้อยู่สักนิดหนึ่งนะคะ มีคำสั่ง auto stop loss นะคะหรือเปล่าคะมีไหมคะ
auto ไม่มีนะฮะแต่สั่งให้เราต้องเป็นคนสั่งนะครับคืออยู่ๆมัน auto อัตโนมัตินี่มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ
<laughs> เราต้องสั่งให้มี auto auto คือปากเราเองนะที่จะไปสั่ง
แต่เราต้องสั่งเจ้าหน้าที่การตลาดว่าเช่นถ้าเกิดราคาลงลงมาที่ระดับ สี่ร้อยแปดสิบสาม ให้ stop loss สมมติเราซื้อไว้นะครับหรือถ้าเกิดเรา
อืม
short เอาไว้ถ้ามันขึ้นไปที่
ค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบห้า ให้ขายที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบสี่ เอ้ย เก้าสิบหก
ค่ะ
หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรทำนองนั้นนะครับคำสั่งพวกนั้นมีแต่มันไม่ได้ส่งอัตโนมัติเราต้องส่งคำสั่ง
ค่ะ ค่ะ เราต้องเป็นโทรสั่งเองนะคะ
นะครับ โทรสั่งเองแล้วก็เจ้าหน้าที่การตลาดจะคีย์เข้าไปในระบบซื้อขายให้
ค่ะ หรือไม่ก็อินเทอร์เน็ตตอนนี้อินเทอร์เน็ตใกล้จะมาแล้วใช่ไหมคะ
อ่านะครับซึ่งซึ่งในอนาคตนะครับถ้าไม่มีอะไรขลุกขลักนะครับคิดว่าปลายเดือนนี้เนี่ย
ค่ะ
internet trading น่าจะเปิดให้บริการซื้อขายซึ่งตอนนั้นเนี่ยนักลงทุนก็สามารถส่งคำสั่งซื้อขายโดยตัวเองนะครับผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้เลย
ค่ะ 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 อืมค่ะก็จะสนุกกันใหญ่นะคะ
นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอยู่ที่กลตเขาจะอนุมัติ
<laughs> ใช่
license อะไรเมื่อไหร่นะฮะ
ค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่มีโบรกไหนที่ให้ผ่านอินเทอร์เน็ต
อ่ายังยังให้บริการไม่ได้นะครับเพราะกลตยังไม่ออกกฎออกมานะครับ
นะคะยังไม่มีนะคะ ค่ะแล้วก็ลงทุนต่อสัญญาน่าจะควรมีสักเท่าไหร่ดีคะ โอ้นี่มันขึ้นอยู่กับแต่ละท่านหรือเปล่าคะที่บอกไปว่าสายป่านใคร
อืม
มีมากน้อยแค่ไหน
คือคือจริงๆนะครับอันนี้ในแง่ของทาง เค จี ไอ เรานะครับก็คือเป็น
ค่ะ
policy ของเราออกมาเองนะครับเราแนะนำให้ลูกค้าลงทุนขั้นต่ำ สองแสน คือขั้นสูงเนี่ยมันขึ้นกับฐานะการเงินของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับแต่ขั้นต่ำที่เรามองไว้เนี่ยควรจะแบ่งลงมาทุนลงทุนฟิวเจอร์ไม่ไม่น้อยกว่า
อืม ค่ะ
สองแสน
อืม
สองแสน ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับเพราะว่าอันที่หนึ่งคือถ้าเกิดคุณมี ห้าหมื่น คุณซื้อหนึ่งสัญญา ขยับนิดเดียวคุณไม่มีโอกาสแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับมันดีจะซื้อเพิ่มก็ไม่ได้นะครับหรือจะขายเพิ่มก็ไม่ได้เหลือก็จะต้องไม่มีเงินเหลืออาจจะต้องถูก
ค่ะ
call ทันทีในวันที่รุ่งขึ้นสมมุติว่าเราคิดว่านักลงทุนคนหนึ่งเนี่ยควรจะซื้อสองถึงสามสัญญานะครับก็คือแสนถึงแสนห้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะต้องเผื่อเงินเรื่องของการวาง margin การ call margin บางส่วน
ค่ะ
นี่ก็สิ่งที่เราเราเราทำกันก็คือว่าควรจะมีสักประมาณ สองแสน นะครับถ้าเกิดมีแค่ ห้าหมื่น เนี่ยอย่ามาเลยฮะ <laughs> นะครับเพราะว่ามันขยับไม่ได้นะครับเพราะไม่มีใครซื้อที่ bottom แล้วก็ขายได้ที่ high ใช่ไหมครับคุณคิดว่าคุณจะซื้อ
ค่ะ
bottom ทันทีเลยเนี่ยวันปรากฏว่าซื้อแล้วมันลงต่ออีกนิดเดียวเองนะต้องวางเงินเพิ่มปรากฏไม่มีเงิน
อื ม
กลายเป็นปิดฐานะปั๊บหลังจากนั้นขึ้นตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของเราเนี่ยเราคิดว่าตัวเลขเหมาะสมเริ่มต้นเนี่ยควรจะสักแสนกว่าๆถึง
ค่ะ อือฮึ
สองแสน นะครับถ้าน้อยกว่านั้นไม่ไม่น่า
อืมค่ะ แต่ห้าหมื่นนี่เขาซื้อหุ้นได้นะคะ
ก็ต้องบอกว่าแน่นอนนะฮะเพราะว่าถ้ามองในแง่
ซื้อได้หลายตัวเลยอย่าง ดี วัน อย่าง
อ่าอันนั้นต้องไปซื้อ ดี วัน สักพักให้มันกลายเป็นสองแสนกำไรไปสองแสนแล้วค่อยมาซื้อ
ดีวันไอ อีซีอะไรอย่างนี้นะคะตัวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าฟิวเจอร์สเนี่ยมันมัน ใช้เงิน ห้าหมื่น ก็จริงแต่มูลค่าเงินลงทุนคือ ห้าแสน นะครับต้องจำไว้เสมอว่าเงินคุณใช้
ค่ะ
ห้าหมื่น ก็จริงมูลค่าเงินลงทุนของคุณประมาณ ห้าแสน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีมูลเงินลงทุนอยู่ประมาณ ห้าหกหมื่น คุณเพิ่มอัตราทดสิบเท่าโดยที่คุณไม่มีทางระวังหลังเลยนะครับมันค่อนข้างจะเสี่ยงค่อนข้างสูงถ้าพูดกันจริงๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเป็นนักลงทุนเริ่มต้นเนี่ยเราคิดว่านะครับถ้ามีเงินระดับ
อือฮึ ค่ะ
ห้าหมื่น ถึงแสนหนึ่งเนี่ยลงทุนหุ้นไปก่อน นะครับสร้างความคุ้นเคยสักพักหนึ่งนะครับและเดี๋ยวมีพวก option มีทางเลือกเข้ามาในปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
ใช่เพราะเขาจะมีสินค้าเพิ่มอีกใช่ไหมคะเห็นบอนด์ก็จะมี
ครับ
ในเรื่องของเอ่ออัตราดอกเบี้ยก็จะมี
ตามตามแผนที่คุยกับทางตลาดไว้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้าเนี่ยนะครับ
อ๋อ
น่าจะมีเรื่องของเจ้าตัวฟิวเจอร์ของพันธบัตรหรือฟิวเจอร์ของอัตราดอกเบี้ยเข้ามาจดทะเบียนซื้อขายนะครับแต่ว่าคิดว่ามันยิ่งน่าจะห่างไกลกับนักลงทุนทั่วไปเข้าไปใหญ่เพราะขนาดตัวพันธบัตรทุกวันนี้ก็มีเฉพาะสถาบันลงทุน
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
นะครับแต่ในช่วงปลายปีเนี่ยเขามองว่าจะมีเรื่องของเจ้าตัว Index Option เข้ามาจดทะเบียน ซึ่งตอนนั้นเนี่ย
อืม
เข้าใจว่านะครับมูลค่าสัญญานี้อยู่ประมาณ ห้าพัน เองใช้เงินประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงห้าพัน บาทก็